สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอารมณ์ RiderTH นะครับผมก็วันนี้มีเรื่องจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ก็เจ้าคันนี้ของผมนะครับกำลังจะถูกยึดนะครับ ล้อเล่นครับผมก็วันนี้เป็นวันดีนะครับผมที่ จะพา นี่นะครับ แฟนผมนะครับมาหัดขับรถนะครับผม นี่จะมาลองขับรถ คลาสสูงๆดูนะครับซึ่งเขาไม่เคยขับรถมาเลยนะ
ทำไมจะไม่เคยขับ
ก็เคยขับแหละแต่ว่าโอ้ยตั้งนานแล้ว
ไม่ได้ขับไม่ได้ขับทุกวัน
ก็จะมาหัดขับ
ก็ให้ซ้อนอย่างเดียวเนาะ
จะมาหัดให้ขับพื้นฐานนะครับผมก็จะขับเป็นวงกลมแล้วก็ซิกแซกซิกแซกอย่างนี้ครับผมเป็นลานกว้างนะ ก็ อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาในช่องเรานะครับผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรใหม่ๆมาก็ได้นะก็จะให้นางเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับผมหัดขับรถหัดทำความรู้จักรถนะครับผมเบื้องต้นแล้วก็หัดลองใช้คันเร่งเบื้องต้นดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มให้นางเริ่มขับขี่แล้วกันเลยดีกว่านะครับผม ไป เริ่มจากทางนี้นะ จำจุดสตาร์ทไว้นะ เดี๋ยวผมจะขับ พาแฟนให้ จำเส้นทางดูก่อนนะครับรอบนึงนะครับผมแล้วก็รอบที่สองนี้จะให้แฟนผมเป็นคนขับนะครับ มาดูไว้นะว่าเราไปทางไหนบ้างยังไงนะแล้วก็ขับตามทางตามแนวตามลายของพี่รู้ป่ะ อ่ะไปเริ่มเดินทาง
ติดเวลาเลี้ยวเท่านั้นแหละ
นี่
โอ้หักศอก
ลูกแรกนี่นะโค้งนี่ใช่ไหม พอเจอหลุมเบรกนิดนึง แล้วขับไปโค้งนี่ดูรถหลังด้วย แล้วโค้งนี่แค่โค้งแบบเนี้ยแค่เลี้ยวซิกแซกแบบเนี้ย ให้นี่ก่อนเนี่ยอ่ะแต่ซิกแซกเนี้ยจำลายไว้นะ อ่ะ วนมานี่ ขับบนปุ๊บใช่ไหม ดูรถด้วยนะเวลาขับอย่างนี้มีรถมาเราก็จอดเข้าไปก่อน แล้วเราก็ไป ขับยาวมา หน้าศาลใช่ไหม ตีนี้ไปขับเป็นวงกลม
เวียนหัวน่าดู
เจอหลุมเบรกหน่อย จำทางไว้นะจำทางไว้นะว่าขับยังไง
ผมเอานึกว่าจะวงกลมเหมือนเมื่อกี้
อันนี้เป็นวงกลมเลข8ไง
เขาเรียกว่าเลขแปดอะ
ตีโค้ง
ขวา
ตีโค้งมาอย่างนี้นะ ดูรถด้วยนะ แล้วทีนี้เราก็จะกลับไปจุดเดิมใช่ไหม เราก็จะกลับไปจุดเดิมปุ๊บ ก็เป็นอันเสร็จ
จำไม่ได้ว่าขับไป
โอเคอันนี้คือจุดสตาร์ทนะจุดสตาร์ทเริ่มต้นของเรามาแต่รอบที่2นี่ผมจะให้แฟนผมเป็นคนขับแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูฝีมือการขับรถของแฟนผมกันนะครับว่าเป็นยังไง ครับผมตอนนี้นางก็จะเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ ไป แล้ว
ตอนเลี้ยวตอนแบบ รู้สึกตอนเลี้ยวมันแบบว่าไม่ค่อยชินอะแบบว่าคนไม่ค่อยได้ขับไม่ได้ขับเลยอะรถอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยขับได้นี่หว่า
ก็เลยแบบรู้สึกเกรงๆเวลาเลี้ยวหรือแบบ รถอะไรอย่างเงี้ย
บอกไม่เบาเลย ก็ตอนนี้จะเป็นวิธีการ ยกขาตั้งขึ้นนะ ขาตั้งคู่
อ่ะ
พอจอดรถเสร็จปุ๊บใช่ไหมปิดสวิตช์กุญแจ ยกขาตั้งขึ้นคู่ คู่ขึ้น
อุ้ยหนักอ่ะ
ยกให้ได้
มันต้องจับตรงไหนอ่ะ
การยกขาตั้งขึ้นนะเหยียบขาตั้งลงมา
อุ้ยหนักอ่ะอ้วน
อย่าทำอย่างนั้น
ไม่ต้องดันยังไงอ่ะ
มาถือ
ล้างไหม
เดี๋ยวทีนี้จะ ให้นางลอง ลากขาตั้งคู่ขึ้นดูนะครับผมโดยคนเดียวนะ
มันต้องดันไปข้างหลังเหรอ
การยกขาตั้ง การยกขาตั้งคู่ขึ้นนะ หนึ่งเหยียบขาตั้งลงมาก่อนให้มันติดพื้น ทีนี้จับรถให้ตรง balance รถให้ตรง แล้วก็ เหยียบขาตั้งไปข้างหลัง เหยียบพร้อมก็ยกข้างหลังด้วย เหยียบพร้อมก็ยกข้างหลังด้วย มันจะทำให้เบา
หนึ่งสองค่ะ
โอเคเนี่ยเห็นไหม เป็นไงบ้าง
หนักอ่ะ
แล้วขับรถ
เหนื่อยยกรถเนี่ยแหละ
แล้วการขับรถเป็นไง
ก็เก่งอ่ะ
มันเก่งยังไงอ่ะ
อ่ะมันก็เก่งอ่ะมันไม่ได้ขับรถทุกวันไม่ได้ขับรถเลย
แล้วคิดว่าได้ไหม
ก็น่าจะได้แต่ว่าต้องลองไปแบบว่าที่มันมีแบบ ต้องลองไปขับจริงๆอ่ะที่เลี้ยวจริงๆโค้งแบบไอ้นี่จริงๆอ่ะ
แต่นี่ก็พื้นฐานแหละ การเลี้ยวซิกแซกแบบนี้มันก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันแหละ ก็ขับเป็นวงกลมๆอย่างนี้ได้แต่พอมีอะไรปุ๊บ ค่อยไปหัดขับในชีวิตในรถจริงๆคลิปนี้มีอะไรจะฝากไหม คลิปนี้มีอะไรจะฝากไหม
ไม่มีอ่ะเพราะตัวเองก็ยังไม่ค่อยแบบ ไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวต้องลองแบบว่าลองแบบว่าฝึกเรื่อยๆอ่ะ
แล้ว เราจะ บอกคนดูไหมว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ใหม่ๆไหม ไม่บอกใช่ป่ะ อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาก็ได้นะ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผม ก็ถ้าชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม เร็วๆนี้แหละอาจจะมีอะไรใหม่ๆมาในช่องเรานะครับผม นี่อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาในช่องเราก็ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะ ไปเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย